สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับแป้งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ กับการพยากรณ์ชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 19 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 20 มีนาคมนะคะ วันนี้มาพบกับแป้งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะ ก็ โอเค มาดูกันค่ะ ชาวราศีมีนลัคนามีนค่ะ นี่เป็นการพยากรณ์ปักหลัง นะคะ ปักหลังของคุณในเดือนมีนาคม 2562 คือตั้งแต่วันที่ 15 มีนาถึงวันที่20ถึงวันที่ 31 มีนาคมนะคะ ผมยุ่งๆหน่อยค่ะขออภัยด้วยพอดีว่ารีบนิดนึง โอเคค่ะ มาดูค่ะว่าปักหลังของชาวราศีมีน ลัคนามีนจะเป็นยังไงนะคะ โอเค แป้งขออนุญาตดูไพ่ Main Energy หลักของชาวราศีมีนลัคนามีนค่ะ ดวงความรักในปักหลังของชาวราศีมีนลัคนามีนค่ะ ขอไพ่ Main Energy หลักค่ะ มีน The Lover Reverse แป้งมีความรู้สึกว่า ถ้าให้เราเป็นตัวเลือกเราไม่เอา เราไม่เป็นช้อยของใครทั้งสิ้นนะคะ แล้วมาดูว่าตอนนี้คุณเป็นยังไงคะ Knight of Swords King of Pentacles Reverse Ace of Cups โอ้ย คุณได้เดิน มีนบางคนบางท่าน คุณคิดดีแล้วว่าคุณควรจะจากมากับความรู้สึกเก่าๆ เหมือนคุณคิดมานานแล้วนะคะ ว่าคุณจะต้องจากมากับความรู้สึกเก่าๆ ความรู้สึกอะไรที่มันเดิมๆ นะคะ ดูสิ 8 ถ้วยนะคะ โอเคค่ะ แต่แป้งมองว่าตอนนี้ถามว่าคุณมีความสุขไหม คุณก็มีความสุข แป้งมองว่ามีน คุณบางคนบางท่านคุณอาจจะ เดินจากคนเก่าๆ หรืออะไรที่มันเก่าๆ ความรู้สึกเก่าๆ แล้วคุณได้คิดว่าตัวเองจะต้องไปสู่เส้นทางใหม่ หรือมีใครคนนึงเดินเข้ามาในชีวิตคุณแล้วหรือเปล่าคะ นะ เขาเดินเข้ามาหาคุณแล้ว อยากจะเป็นครอบครัวกันนะคะ ในบางคนบางท่าน หรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แป้งมองว่าคุณคงไปคิดว่า ความสัมพันธ์ที่มันไม่ได้อะไรเลย ที่มันไม่มีความสุข ใช่ ไพ่ The Sun มัน reverse คุณก็คงจะ อะไรที่มันเหนื่อย คุณไม่อยากจะรับรู้อีกต่อไปแล้ว คุณคงจะเดินจากมันออกมานะคะ ไพ่ออกมาแบบนี้นะคะ มีน โอเค คราวนี้มาดูอารมณ์ความรู้สึกของคนคนนั้นของชาวราศีมีนลัคนามีนค่ะ อ๋อ 2 เหรียญน่ะ เข้าใจว่าทำไมต้องเดินจากมา ก็เขาไม่คิดที่จะจริงจังกับความสัมพันธ์นี้เท่าที่ควรในบางคนบางท่านนะคะ หรือถ้าในกรณีที่ครอบครัวคุณน่าจะมีเรื่องที่ต้องถกเถียงกันลังเลกันและหาข้อยุติไม่ได้สักที นะคะ แต่แป้งมองว่าเขาก็ไม่ใช่คนที่เห็นแก่ตัวขนาดนั้นนะ แต่เพียงแค่ว่าตอนนี้เขาไม่รู้เลยว่าเขาจะเริ่มต้นพูดจายังไง เริ่มต้นยังไงกับคุณ ให้มันมีทิศทางที่สมบูรณ์ขึ้นในความสัมพันธ์นี้นะคะ บางท่านคุยชาวต่างชาตินะคะThe World ก็มาคือการเดินทางมันเป็นอุปสรรคด้วยสำหรับบางคนบางท่านนะคะ ตัวเขาก็คิดไงว่าการเดินทางมันก็เป็นสิ่งสำคัญด้วย แล้ว The Emperor บางท่านคุยชาวราศีเมษลัคนาเมษบางท่านคุยธาตุน้ำธาตุไฟ นะคะ บางท่านคุยเมถุน บางท่านคุยชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎใช่ชาวต่างชาติก็มี ตัวเขาน่ะเขาก็มันมีเหมือนมีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้นะคะผมยุ่งมาก มีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้ เขาก็เลยมองว่าการที่เขาจะตัดสินใจอะไรบางอย่างออกไปเนี่ย มันจะมีผลกระทบต่อคุณต่อเขาหรือเปล่า ด้วยเขาคิดแบบนี้นะคะ แต่แป้งมองว่าเขาอะเป็นคนที่อยากชอบควบคุมความสัมพันธ์นี้นะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงก็คือ ผู้ชายคนนั้นควบคุมความสัมพันธ์อยู่ถ้าคุณเป็นผู้ชายผู้หญิงคนนั้นควบคุมความสัมพันธ์อยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับครอบครัวหรือว่าคนโสดคนที่จะเข้ามาหาคุณลักษณะก็อาจจะมีธาตุน้ำเห็นไหมคะธาตุไฟ นะคะชาวต่างชาติก็อาจจะมีเข้ามาด้วยนะ หรือคนที่อยู่ไกลกันนะคะ คราวนี้แป้งขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์ปักหลังของชาวราศีมีนลัคนามีนค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ปักหลังค่ะ ธาตุลมเพิ่งมาเนาะโอเค The Moon บางท่านคุยชาวราศีมีนด้วยกันนะคะ Wheel of Fortune มันมาแล้วความโศกเศร้าต่างๆที่คุณ คิดที่คุณกำลังเสียใจอยู่อะไรต่างๆ Wheel of Fortune กับ The Star มาบอกว่า มันจะมีใครบางคนเดินเข้ามาเยียวยาความรู้สึกของคุณนะคะแต่แป้งจะขยายให้ หรือมันจะมีความอารมณ์ความรู้สึกบางอย่างที่คุณจะเยียวยาความรู้สึกของตัวเองได้สักทีนะคะเริ่มจะหลุดออกมาแต่มันยังไม่เป็นความสุขที่เต็มที่ จริงด้วยคนคนนั้นน่าจะเป็นธาตุลม หรือเปล่าลักษณะดีกว่าธาตุไหนก็ได้แหละลักษณะจะเป็นคนที่นิ่งๆนะคะเหมือนจะเย็นชาแต่เขารู้จุดอ่อนของคุณเขาจะเข้ามาปลอบใจนะคะเป็นลักษณะของเพื่อนก็ได้นะคะที่เข้ามาคุยกับคุณปลอบใจคุณนะ หรือถ้าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคุณเริ่มต้นมาจากเพื่อนหรือเปล่าจากคนที่รู้จักกันก่อนหรือเปล่า หรือการสื่อสารอะไรบางอย่างของการเล่นโซเชียลแล้วเจอกัน แต่แป้งว่าตัวคุณจะดีขึ้นแต่มันยังมี5ถ้วยออกมามันต้องพูดว่าคุณก็ยังคิดถึงอดีตเก่าๆที่มันยังไม่ค่อยดีกับคุณเท่าไหร่เหมือนกันนะคะThe Hierophant แป้งมองว่าในความสัมพันธ์นี้ไม่ว่าใครก็ตามที่จะเข้ามาในความรู้สึกไม่ว่าจะเป็นคนที่กำลังคุยกันอยู่แป้งมองว่าตัวคุณเองคิดว่าคุณอยากจะศึกษาเขาไปอย่างนี้ก่อนเรื่อยๆเพราะคุณมีความหวาดระแวงน่ะ <coughs> นะคะขอโทษที <coughs> เพราะคุณมีความหวาดระแวงค่ะยังไม่คิดว่าใครจะเป็นคนที่จริงใจที่สุดน่ะไพ่Knight of Cups มัน reverse แต่ถ้าเป็นอย่างนี้คือเป็นเรื่องราวกับมิตรภาพของความจริงใจแต่ว่านี่ไม่ใช่ คุณคิดว่าคุณยังจะต้องศึกษาอ่านตำราดูคนคนนี้ไปก่อนนะคะ โอเคขออีก2ใบQueen of Pentacles อ๋อ Queen of Cups ขอโทษ ในบางท่านบางคนโดนเรื่องราวของรักสามเศร้ามาและคุณยังมีเขาอยู่ในหัวใจมีเขา อยู่ในความรู้สึกนะคะ แต่คุณคิดว่ามันเหนื่อยอ่ะเหมือนคนที่ตายอ่ะเหมือนคนที่แบบ10ดาบอ่ะ เหมือนคนที่แบบ นอนนิ่งๆแล้วคุณจะไม่เอาไม่ตามตื้อไม่เป็นเบี้ยล่างของใครไม่เป็นทาสอารมณ์ทาสความรู้สึกของใครค่ะดีค่ะ ความรู้สึกนี้มันจะถูกเยียวยาอย่างที่แป้งบอกค่ะมีนคุณจะถูกเยียวยากับความรู้สึกนี้นะคะ คนโสดลักษณะน่าจะแบบ ยังอยากจะศึกษาใครไปเรื่อยๆนะคะ โอเค มาดูการงานการเงินกันค่ะ โอเคขอดูเรื่องการงานค่ะชาวราศีมีนเป็นยังไงคะปากหลัง โห แป้งมองว่ามีโปรเจกต์อะไรที่ให้คุณต้องตัดสินใจ นะคะตอนนี้เหมือนคุณวิ่งอะวิ่งลอกวิ่งงานแบบ นะคะ หรือนั่งออฟฟิศเฉยๆมีงานเข้ามาตลอดเลยเบื่อหน่ายใช่ไหมคะเบื่อหน่ายใช่ไหม มีความรู้สึกว่าเงินที่ทำมาน่ะเราทำเกินหน้าที่ไปแต่แป้งมองว่าบางท่านบางคนค่ะ สิ่งที่คุณทำมันจะส่งผลกับคุณในอนาคตค่ะ ตัวคุณเองจะได้ มีความดีความชอบในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานมากขึ้นนะคะแป้งว่าผู้ใหญ่จะเริ่มเห็นฝีมือของคุณในที่ทำงานมากขึ้น นะคะชาวราศีมีนลัคนามีนนะ คราวนี้มาดูเรื่องการเงินค่ะ การเงินของชาวราศีมีนลัคนามีนค่ะ จำเป็นต้องซื้ออะไรบางอย่างใช่ไหมคะ มีบางอย่างที่ต้องซื้อ มีบางอย่างที่จะต้องทำ หรือซื้อของเพื่อเยียวยาความรู้สึกตัวเองก็มีในบางคนบางท่าน นะคะ โอเค มันเหนื่อยอ่ะ ค่ะ โอเค แต่เรื่องการเงินคุณไม่ต้องห่วงค่ะ คุณทำแล้วมันเห็นผล เงินทองจะเข้ามานะคะ จะมีบ้างที่ซื้อของส่วนตัว ซื้อของอะไรต่างๆ เพื่อ เป็นความสุขน่ะ ไปเที่ยว ไปเที่ยวสร้างความสุขให้กับตัวเอง นะคะ ก็มีบ้าง ก็โอเค ถ้าเป็นความสุขกับตัวเอง แล้วคุณสามารถจัดการเรื่องรายรับรายจ่ายต่างๆของคุณให้มันอยู่ในโหมดที่สมบูรณ์ได้ ก็โอเคนะคะ โอเคค่ะ ประมาณนี้แหละนะจ๊ะ โอเคค่ะ อ๋อ โอเค โอเค พอดีแป้งลืมหยิบไพ่สำรับหนึ่งมา โอเคค่ะ มาดูบทสรุปของเรื่องราวของชาว ราศีมีน ลัคนามีนกันนะคะ โอเคค่ะ Golden Opportunity ค่ะ Bright Future เห็นไหมล่ะ อนาคตที่สดใสรอคุณอยู่ จงอนุญาตให้ตัวเองได้รับ ความรู้สึกใหม่ๆ ของคนใหม่ๆ หรือสถานการณ์ใหม่ๆ นะคะ แต่อย่าลืมหาเวลาไปอยู่กับตัวเองด้วย แป้งมองว่าคุณอาจจะมีอารมณ์ที่มันร้อนเข้ามาด้วยสถานการณ์ต่างๆเนี่ย เรื่องงาน เรื่องปัญหาจุกจิกต่างๆ ระวังด้วยนะคะ ไพ่ออกมาเตือนนะ คุณหาเวลาที่จะอยู่คนเดียวนิ่งๆด้วย นะคะ เป็นช่วงเวลา take some quiet time alone to rest นะ ค่ะ สถานการณ์ทุกอย่างของคุณมันกำลังจะดีขึ้นค่ะ Bright future ค่ะ Stop worrying everything's going to be fine นะ ทุกความสำเร็จต้องผ่านความอดทนค่ะ มีน นะ สู้นะคะ โอเคค่ะ วันนี้แป้งไปแล้วนะคะ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็ ขอบคุณทุกๆการ Subscribe ด้วยนะคะ มีอะไรอีก โอเค ใครสนใจดูดวงส่วนตัวแป้งใส่รายละเอียดไว้ให้ใน description box ด้านล่างนี้แล้วนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตาม แล้วก็ขอคอมเมนต์อะไรต่างๆ ทุกอย่างสุภาพ ถ้าไม่สุภาพแป้งลบเมนต์ เพราะเยาวชนดูอยู่ ด้วยนะคะ เราต้องถึงอันนี้ด้วยนะ เราทำความสุขทุกอย่างได้บนโลกใบนี้ แต่เราไม่ใช่นึกถึงแต่ตัวเองอย่างเดียว ต้องนึกถึงคนอื่นด้วยนะคะ มีความสุขเสมอกันนะ โอเคค่ะ วันนี้แป้งไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ